Map ใหม่ map ใหม่ของเต็มแล้วต่อไม้ติ๊กอย่าลืมไม้ stick ผสมนมตูดของเรา ลืมไม่ได้โอ้โหสีเขียว โอ้สีเขียวกำลังบุกอยู่นี่แหละเวลาของกูเวลาของข้ามาถึงแล้วบ้านมึงแตกแน่เด็กโง่บ้านมึงแตกแน่บ้านมึงแตกแน่นี่ผมอุ้ยมันพังของให้ด้วยสุดยอด อุ้ย โอ้ยเกือบตายแล้วโอ้ย fireball sniper ได้เนี่ย เล็งตรงนี้ชุบเล็งมอตุ้ม สวยไม่โดนเหี้ยไม่ลงไอ้สัสเดี๋ยวขอกินแอปเปิลทองก่อนแม่ มึงนี่แม่สักอะไรมา มันเล็งที่เรามันเล็งแน่นอนอ่ะ ถ้าบุกอย่างนี้ไม่ได้แน่เลยว่ะต้องใช้ ยา invisible ว่ะยาล่องหนนะ ได้ ยาล่องหนได้แน่นอนถ้าเกิดเราบุกตรงๆอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนเลยว่ะอย่างแรกก็ต้องเก็บ emerald มาให้ครบก่อนกลับบ้านด่วนๆอุ้ยมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน เก็บไปเก็บโอเคบุก โอเคสวย แลกมาสองอัน มายาโอเคก็ที่ขุดเอ้าไอ้เหี้ยโอ้ยมาโอ้โหมาสองตัวเลยเก็บของก่อน โอ้ไม่ทันแน่เลยวะเนี่ย ต้องบุกตรงนี้ว่ะ เดี๋ยวต้องเตะให้ตกก่อน อุ้ยเชี่ยไม่รอดอุ้ยกูรอดสวย บุกงี้อ่ะเชี่ยบุกไม่ได้ บุกไงดีวะเนี่ย บุกใช้ fireball เหรอ โอ้ย โอ้โหไม่ต้องใช้ fireball ไม่ต้องใช้ยาล่องหนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวบุกเนี่ยโอ้ยแต่ถ้าโดนลุมก็ตายอยู่ดีนี่หว่าเดี๋ยวต้องใช้ไม้ stick ผสมนมตูดอุ้ยเชี่ยนี่ได้อยู่นะเนี่ย อุ้ยไม่ตายกูอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ยาล่องหนผมแล้วทำอะไรดี อันนี้นี่แล้วก็เป็นทองโอเคแค่นี้แหละแล้วก็ตีมันตกตีมันให้ตายพอมันจะได้มองไม่เห็นตัวเราเวลาสู้ อ้าวโอ้โหบุกหมดเลยเว้ยเพื่อนกู กูใส่กูไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องลงมือเองแล้วล่ะ อุ้ยตายหาหมดเลยอะนะ โดบก่อนโดบยาก่อนโดบยาก่อน โอเคโดบยาแล้วก็ไปกันเลย ว้าว ลงไปหนึ่งแบบ stealth kill อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้เก็บหมด โอ้ไม่นะไม่นะไม่โอ้มากันแล้วเพื่อนกูตายแน่เลย โอ้ไม่นะไม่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 ฝีมือระดับตรงนี้ไม่ได้เอ้าอะไรวะนะโอ้แลกแมนเหรอ แลกแมนกันทั้งอำเภอเลยเนี่ย โอ้ยบุกสบายแล้วทีนี้ เรียบร้อยโดนกูแน่สีน้ำเงินอุ้ยมันมาแล้วเอาไงดีวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยไม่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 โอ้ไม่ โอ้บ้านกูเชี่ยแม่งลุม ไอ้ตายเลยเอายังไงดีข้างซ้ายข้างขวามาหมดไอ้เชี่ยมานู่นตรงนี้มานี่โอ้ไม่ ไม่เลยต้องจากลากันแล้วล่ะเพื่อน โอ้ไม่จะตายแบบไหนดีจะตายแบบไหนดีโอ้ยนู่นก็มานี่ก็มาใหม่ โอ้โอ้ล่วงเลยกันโอ้เอาเฮ้ยไม่ล่วงโอ้ย what the fuck อุ้ยโอ้โหโชคชะตา โชคชะตาเฮ้ย อ่ะกูนัดอ้าวกูรอดเฉยโอ้ไม่กูตาย อ้าวไม่ตีกูด้วยเออแปลกดีเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ย ไอ้ มึงมากันอย่างงี้ได้เอากูตายเชี่ยเอาไงดีวะเนี่ยกูลงไปเหมือนโดนหมาไล่อะตอนเนี้ย โอ้ไม่นะไม่นะไม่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  ตายทีตัวเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยแม่งเฮ้ยโอ้ไม่กันด้วยหินด้วยชิบหายแล้วกูต้องรีบแล้ว กินก่อนโดไปหนึ่งทีเอ้ยเดี๋ยวมันกระโดดมา ใช้แหลกความแหลกได้เปรียบความแหลกได้เปรียบโอ้มาเอ้า โอ้ย โอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกแมน แหลกแมนโอ้เรียบร้อยบ้านแตกอุ้ยตีคู่ได้เลยเนี่ย โอ้ยน่าจะได้เนี่ยอ้าวตายไปตัวหนึ่งแม่สุดยอด ถึงเปล่าวะ ลองต่อไปดูดิ ถึงยังวะ เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้โอสีน้ำเงินรู้แล้วว่ากูต่อมาโอ้ไม่นะ ต่อขึ้นที่สูงบ้านมัน โอ้ไม่เอาไงดีวะเนี่ย ว้าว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 เอาไงดีวะเนี่ยสองตัวเลยชิบหายละ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี มีคนมาหลังคนนึง ลงไปซะมึง สวย ตาย นี่แหละจังหวะนี้แหละ อุ้ยต้องใช้มาสติกผสมนมตูดซะหน่อยแล้วนี่ไงโอ้ย TNT ใช้8อันอีกให้ตายเถอะ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เก็บไปมาสติกผสมนมตูดช่วยได้ สงสัยได้ใช้เลยว่ะ มันจะได้ใช้เลยนะนี่ โอ้ จุ๊บ โอ้ย โอ้ย ฮะ มีคนมาบ้านมีคนมาบ้านเสี่ยวมาบ้านเฮ้ยตายหมดเลยนะ เฮ้ยตายหมดเลย ไม่นะไม่นะไม่นะไม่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 เออนั่นแหละสวย อ้าวไม่ได้โอ้ยไม่ได้แถบช่วยไว้เนี่ยโอ้ไม่แกไม่แกไม่แกไม่ โอ้มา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 โอเคสวยโอ้ยมาอีกหน่อแล้วมาอีกหน่อแล้วไอเวนเอ้ย โอ้โอ้โอ้ยนี่มันเทพจริงโอ้ยแหมไม่เคยจะเทพขนาดนี้มาก่อน โอ้ยมาแล้วโอ้ยเฮียทำไมมันแหลกขนาดนี้ โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไม้ติ๊กช่วยได้ไม้ติ๊กช่วยได้ ไม้ติ๊กช่วยได้ โอ้ยเดี๋ยวเฮียมันต่อมาเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน เออนั่นแหละ โอ้มันจะตีกูมันจะตีกูเฮ้ยเพื่อนรอไปสวย เออเอ้ยนี่ไม้ติ๊กไม้ติ๊กโอ้ยไม้ติ๊กผสมนมตูดกูเป็นไงล่ะ รู้จักเปล่าไม้ติ๊กผสมนมตูด โอ้โห ลมเว้ยกูเก่งกับลมแม่ล่ะ โอ้ยเดี๋ยวขอกลับบ้านไปไวๆก่อนนี่เลยกลับบ้านไปไวๆ อย่างงี้ กลับบ้านอย่างไวๆอ้าวไอ้เชี่ยเกิดมาเตียงแตกเลย เตียงแตกแต่ก็ชนะอยู่ดี